บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบสอง ตรงกับวันที่ สิบ เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า นางสาว PatwararatWongka_192 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุ วิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโรกาทาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตัง ทัสนาภิกขุสังฆัญจะ อตโขตนันสุทธวาสกายิกานัง เทวนังเอตัทโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโรกาทตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตัง ทัสนาภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิ เยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัญเจคคาถาภาเสยามาติ อตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวา ปุริโสสมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะ สุทธวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกะมันตังอทังสุ เอกะมันตังทิตาโค เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคาตัมมหาอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปปะชาสังคันติ อตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตนาราภิกขโวสมาทหังสูงจิตตังอัตโนชุกะมะกังสุ สารทิวะเนตานิคาเหตวา อินทรียนิรขันติปันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคิรังเชตวาปริขังอินทคีดังโอหัจจมะเมชาเตจรันสีสุทธาวิมาราชคุมตาสุนตาสุโสนาคาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกาทัสสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตัง ทัศนาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุอาตินตามัทรังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะมยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทรังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะมยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิกิริสามิภิกขเวเทวากายานัง นามานิทิสามิภิกขเวเทวากายานัง นามานิตังสาธุกังมนสิโกรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยะถาภุมมาตถสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปิตัตตาสมาหิตาปูถุสีหาวสันลีนาโลมังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิราพิญโยปัญจสเตตวาวเนกปิรวัฏเวตโตมติสัทธาสวเกสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตชนะทัพภิกขโวเตจะอัตตปะมังคลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตามะระโขงสาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสัพพาพุทธาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะภวคิตวรจักขุมาตโตอมติสัทธาสวเกสตเนรเตเทวกายาภิกันตาเตชนะทัพภิกขโวเยโวหังกิติสามิคิ คิราเหนุปุปโสสัตถะสสาวยักขาภูมิมากปีรวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายักขานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังสัตตาคิราติสหัสสายักขา นานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรหสาสายักขานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรรัชคหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตะสสังยาขานังเปรุปาสติกุมพิโรรัชคหิโกโสปคาสมิติงวนังปุริมัญจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชา ยทัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพธานามามัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยทัสสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิโถตัปปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายทัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพธานามามัพพรา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชา ยทัสสิโสพุตตาปิตัสสะโพธานามามัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารจัตทิสังราชากุโรตปสาสติยาขานังอธิปติมหาราชา ยทัสสิโสพุตตาปิตัสสะโพธานามามัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยทัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตาระโถทักขินาวิรุฑโกปัจฉิมนาวิรูปโขคุโรอุตรังทิสังทตโรเตมหาราชาสมันตาตโรทิสาทันทารปนาทันสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายาวิเตนุวิเกนุวิภูจะวิพุโตสะจันทโนกามสโถจะกินนุมันถุนิบันถุจะปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมัตตลิจิตตเสโนจะคันทโพ นะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุยวชสาเอเตจันเยจะรัชโนคัตภาสาราชุภิโมทมาภิกมุงภิกขุนาสมิติงวนังอัฏฐาคูนภาสานาคาเวสราสหตัชกากัมพรสตราอาคูปยคาสายติภิยามุนาทรัฏฐาจะอาคูนาคา ยสัสสิโนเอราวโนมนโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคาพระเชสถารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักคูเวหายสาเทวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเทสะนามังอภัยรัธานาคราชานมาสิสุปันนโท เขมมะกสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปาวหะยันตานาคาสุปนาสรมะคังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิทธาภัตโรวสวัสเสเตทิมันโตยสิโนกรากัญชามภิสมาสุราธนเวคสาเวปจิตติสุติจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังราหุภัทธามุปาคมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยทัสสิโนทัสเสเตสาทากายาสัพเพ นันตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยทัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสติจะอสมาจะทุเวยมาจรสูปานิสาเทวาจันทมัคคูปุรคิตาสุรสูปานิสาเทวาสุริยมัคคูปุรคิตานักขัตถนิปุรคิตวาอาคูมันทวารหกาวสุนังวัสโวเสโทสโคปคาปินทโททัสเสเตสาทากายาสัพเพ นันตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนันสมิติงวนังอัฏฐคูสัพภูเทวาชรมัคคิสิขาริวา อริทกาจาโรชาจะอุมาภุพานิพาสิโนวรุณาสะธรรมาจะอาจุตาจะอนิจกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัสเสเตสาทากายาสัพเพ นันตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนันสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุธรรมะกิปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาถาคูหารโยเทวาเยจโรหิตะวสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวา ยสัสสิโนทเสเตสาทากายาสัพเพ นานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนันสมิติงวนังสุกากรุมหานาอาคูเวขานาสาสหโอทาตาคายหะปโมกขาอาคูเทววิจักขณาสถามัตตาหรัคชามิสกาจาติทัสสิโนทยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสติทเสเตสาทากายาสัพเพ นานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยทัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนันสมิติงวนังเขมยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจาอาสวะ นิมมานาลติโนอาโคถาคูปนิมมิตาทัสเสเตสาทากายาสัพเพ นันตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยทัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนันสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพ นันตวนิโนนามันวะเยวะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชติมัคคีดังโอคตินมัน นาสวัง ทักเขโมคาทลังนาคัง จันทวาสิตาดิตังสุภามาพระมัตโตจะพุทธาธิมัตโตสาสันนังกุโลติโสจะโสภคาสมิติงวนังสัสพมะโลกานัง มาพมะพิตินทติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยจตสิโสตเสธาอิสราอังคูปัญเจกวัสวิโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจาสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมรเสนาภิกามิปันสาคันธสามันทิยัง เอถากันหทาพันธทาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุทิถาโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตระมาหจัสรังกัตวะเพระวังยถาโพสโกเมโคเทยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโทอชยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะภวคิตมาจักขุมาตโตมติสัทธาสวเกสตเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโว เตจะอัตถปมคุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาระคีปักกมุงเนสังโลมันปิอิสรุงสัพเพชิตาสังขมาพยาธิตายทัสสิโนโมทันติสัพภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุทธาติ